สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้พบกันแล้วนะครับผมประยมอมยิ้มเวอร์ชั่นทองแดงแล่งเรื่องเผือน มาแล่งตายกันแล้ววะ จอบนี่ผมแล่งตายนี่ รักภาษาตายที่เกิด อยากอนุรักษ์คำตายแต่ เอาว่างนี่ไม่รู้ปันเปลือนะครับปลานิ่มดังเลย แต่ว่าตีดังว่าเปือน ดังติดลมบนมันวาวนอกเลย ดังไม่เลิกไม่ล่าทีเดียว ก็คือซ่องพอซ้อ <laughs> กูห้า ซ่องพระพุทธปาณิต นะครับ ในยุนี้ยังเป็น ทหารปอกาปลาปานิต หม้อธุรกิจ ตำรวจเปตัดก็ยังบางคน เปตัด <laughs> ไม่ใช่เปิดร้านความอาชีไม่ใช่ ขายยา <laughs> พระไพรวัลย์กับพระสมปองอ๋อเรียกเน้นว่านะเน้นไพรวัลย์กับเน้นปอง เรียกเน้นว่า เพราะว่าปลามต้องตื้อสิ้น227ก้อน นี่ สิ้นเน้นก็ไม่รู้ แกยังตื้อได้ไหม เพราะว่าผมว่าเรื่องที่จะห้ามใจก้องอ้อมเล่จิ้งบันตึง นอนกูกหน้าหน้านี่หน้าว่าตื้อไม่ได้ตี เมื่อเด่นป้าปูตีนอนกา ก้องเน้นปองก็ยังรู้ร่าไล่นู่นู่ ไล่ตีมกุดบนห้องแดงลิเวอร์พูล <laughs> แดงเปลบวันนั้นก็ไปใต้ในกุด จ้องเน้นนี่ไม่รู้แกได้เรียนได้ศึกษาพระธรรมวินัยปิฎกมามั่งไม่นะ ไม่รู้เรื่องเอาเสียเลย แต่พวกความต้องรู้นะ ไม่รู้แล้วอีชอบ ป้านหนักตำ ชอบป้านปาเรียนได้เป็นหมาปลือล่ะ ก็เรียกว่ารู้เป้รู้ทุกเรื่อง อาตมารู้ตั้งปีแหละ แต่อาตมาทำไม่ได้ เนี่ย แกน่ารู้นะแต่ว่าแกยังเตียวเป็นพรีเซนเตอร์ ค่ายกล้องมั่ง เวลาแรงก็เตียววัวกลากกลากมั่ง ปลามี วินัยก็ห้ามยุ่งกับการพาณิชย์ การค้าขาย ห้ามซื้อขายปลานี่ห้ามซื้อขาย แล้วก็ห้ามทำการแลกเปลี่ยน ปลานี่เขาให้ดำรงชีพ อยู่แต่กับปัจจัยที่ญาติโยมก็นำมาถวาย ดำรงชีพแบบ สมถะ แบบสันโดษ แล้วไม่รู้ปันปลือพอแกแรงได้ทักเทียกรรมแกกระตุ้ยพอแรงได้เทียกรรมแกกระตุ้ย ไม่รู้ตุ้ยใจหน้า จ้าเปลี่ยนแล้วจริง เนี่ยก็เรียกว่าไม่จำรวม ไม่จำรวมไม่ตรงกับเป็นสมณะสารูปก็เรียก สมณะนี่แปลว่าผู้สงบ คือไม่สมกับรูปแบบของผู้สงบประมาณนั้นแหละ ว่านี่แหละที่ก็ว่าความรู้ท่วมตัวว่าไม่รอด จนธรรมะดีเป รู้ธรรมะตุกก็ รู้ธรรมะตุกขัน แต่ว่าอันแหละเต่าแต่รู้ ปฏิบัติไม่ได้ มันกดกินเหล้าแล้วรู้เป้ว่าไม่ดี กินเหล้าเปลืองเบียร์ก็รู้ เสียสุขภาพก็รู้เสียบุคลิกก็รู้ ว่ากินแล้วอาจจะมีปัญหาครอบครัวหรืออาจจะ เสียสติ หรือว่าอาจจะวิบัติชิบหายเปล่าเล่าตับแกงกับรถจน ดับปฏิเมียงเกียงปอง <laughs> แต่ก็ยังกินนั่น ก็เรียกว่ารู้ แต่ว่าเป็นเพียงแต่รู้จักรู้จำ ไม่ได้นำมาคิดมานุเคราะห์ให้มันก็เรียกว่าให้มันรู้แจ้ง เหมือนโม่นักการเมืองนะเหมือนนี้พวกไอ้นายเติบๆนี้ รู้เปี้ย จริยธรรมของนักการเมืองปันปรือจรรยาบรรณของข้าราชการปันปรือ ต้องซื่อสัตย์ ต้องทำเพื่อส่วนรวมต้องรับใช้ประชาชน รู้เป็น แต่ก็เละตะ กองจริงมันปันปรือ อย่าเล่นว่านะกิจเดี๋ยวต่อมันมาปลัดน้ำจริงอย่าประเทศไทย นี่ยังงงลาวที่ชุมพรเพิ่งลงเข้า ชุมพรบ้านเรานะภาคใต้ประตูสู่ภาคใต้ พอล่วงนี้จังว่าอยู่เราสักเกือบ60แหละ ตำเปลือ ยืนแล้วแกยืนอุ้มบาตรแหน่งกึบอยู่ปะนั้นเนี่ย แกไม่เดิน <laughs> อ๋อเมื่อแกบอกว่าอาตมาไม่จะไปยืนบาตรนะ แกบอกแกไปยืนบาตรแล้วแกเดินได้เปลือ ตุกก้องแกเนี่ย แต่เด้พอล่วงแกไปยืนอยู่กลางร้านใกล้ข้าวแกงเด้ กลางโตใกล้ข้าวแกงในลาดนัด ไปยืนอยู่ทุกวันเลย ตั้งแต่ตี 6หัวเจ้าจนถึงตี 8 ครึ่ง บนตัววันกามีแกงวางไข่เป็นจุดๆในข้าวว่าปนั้น ใส่ตุ้งไว้เรียบร้อย ตุ้งเอียดเอียดกะติดป้ายบอกว่าราคา20 <coughs> แต่ถ้าดอกไม้จอหนึ่งกันก็40 แล้วก็มีจุดข้าวสารอาหารแห้งจุดหนึ่ง30ก็เรียกว่าครบวงจร แกงตุ้งเล็กๆก็มีแกงอย่างเดียวก็10 บาท ตุ้งเติบขึ้นมาสักนิดก็20 บาทก็มีพี่ ให้เลือกซื้อใส่บาทได้ เลือกได้ตามจำนวนเงินที่มีอยู่ในเป๋านะครับนะ แกยืนอยู่ปานนั้นเนี่ยมายืนอยู่ที่หน้าร้านใกล้เก่งหันเลยจังว่า สัก3 เดือนได้แล้ว แต่ผมเคยเห็นร้อยวันนี้ลาวเนาะ ไอ้นู่เมียใกล้เขาแกง แล้วไอ้พวกบวช มาใกล้แบบนี้ แต่ว่านู่แล้วพอเขาใจบาทแล้วก็ใต้ ใจรอบ พอใต้ใจรอบแล้วก็หยิบออกไอ้เมียเอาขึ้นมาตั้งบนโต๊ะลาว ใกล้ลาว <laughs> แต่กับได้ตังค์หลบเรา จะรู้ว่าธุรกิจบาจะนี่ นะ เที่ยงว่าตีลุงเทพก็ยังลุยปนี้เปี้ย ไม่รู้บวชก็ไปไอ้บาปใจนะ เนี่ยที่ว่าเขาเล่งกันนะว่าเรื่องบวชนี่มันมีไล่ประเภทไล่สาเหตุกันเลยนะ นี่เราลองมันคิดกันเลยว่านะว่า ยังบวชปันปลือมั่งนะว่ายังไงไรมั่งนะ ที่เขาเล่งกันว่าก็มีการ บวชปลอกออกหักมงออกหักแล้วก็ลักลอยคอยงาน สั่งการเสื่อม บวชเลื่อมใส นี่แกนได้แล้วก็ผมเติมให้จักจริงว่าเราว่าบวชไรต่าง <laughs> ออกหักลักลอยคอยงานสั่งการเสื่อมเลื่อมใสไรต่าง ว่ายังอยู่ อีกกำหนึ่งลาเว้นคนแก่ๆเขาจะว่ากันอยู่ ไอ้เรื่องบวชนี่สงสารบวชปล้านข้าวสุก บวชนุกตามเพื่อน ออกงักในปันเวลาออกงักยิ่งทุ่ม ยิ่งทุ่มเมื่อว่าเมียนี่ <laughs> เมียนี่ตามโมจิตยุ่งไงแล้ว ถ้าเป็นคนยิ่งนี่ก็บวชจี บวชจีเพราะนี่รักแม่จีว่าบวชจีเพราะนี่รัก ล่วงปีว่าอกหักเพราะหลงรักแม่จี เน้นก็ว่าบวชมาตั้งหลายปีไม่ได้แควนชีสักคนเดียว <laughs> ไอ้บวชปันนีมานานไหม บวชออกงักนี่พอทำใจได้ง่ายจากออกงักกันซึกนี้ แล้วก็เป็นการบวชเปล่าๆบวชลักษณะบวชเปล่าออกงักนี่ บวชเปล่าๆไม่ได้ศึกษาปลาตำมะตำมวยเลย เพราะว่ายังกิดตึงยิ่งอยู่ กิดมากกุ้งสาร เราบวชปนี้ไม่ได้ความ บวชประเภทที่สองลาวลักลอย โมลักลอย โมลักลอยว่าเต้าเต้าก้อนก็เรียกว่าโมเนนเกต โมเนนเกต โมเนนเกตนี่เรียนก็ไม่ได้เรียนไม่เรียนหนังสือไม่อ่านตามไม่อาชีพ เที่ยวไปเรื่อยก็เรียกเที่ยวมันเนนเกต เพราะว่ากินที่ไหนไม่ได้ก็บวชว่า ไปปล่อยนอนอยู่บ้านเพื่อน ไปได้เลยแต่ว่ามันได้ต้องรับวันอะไร แต่ว่าพอนั้นเจ้าเรื่องอย่าไปรังเกียจกันนั่น <laughs> เศรษฐกิจทำไมนี้ ทำไมที่ว่าผมยังวัยรุ่นเด็ก ที่ปีที่แล้วก็ <laughs> ยังจังไอ้มูเนนเกตเราก็เนนเกตกันเลยทำไมอัน <laughs> เนี่ยถึงพอเล่เล่ไม่ตีกินเนี่ยไม่ตีปล่อยเรื่องไหนก็บวชว่าไม่อด ไอ้บวชปันในไอ้บวชปันนี้ก็ไม่ได้ความไรไหม ไกลๆกับว่า บวชมาปล่อยวัดนี่ ปล่อยวัดกิน เอาประเภทที่สอง นี่ประเภทที่หนึ่งออกงักจ้องลักลอยซ้ำคอยงาน ประเภทคอยงาน บวชประเภทนี้พวกตกงาน พวกตกงานออกจากงานกระทันหัน บริษัทปิดโรงงานยุบ ว่าพวกที่เรียนจบมาไม่ พวกนี้บางทีมันสมัครงานไว้แล้วเลย แต่ว่ากล่าวก็เรียก ว่างก็เรียกตัวกับบวชเสียก่อนในคำว่างเนี่ย พอเวลาไปทำงานก็ไม่ปักลำลาบวชอยู่ลาว นั่นบวชปนี้ก็แก้ได้นะบางทีได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามั่ง ได้เอามาใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิต <coughs> เวลามาทำงาน เวลากลองเรือน ได้ลูกได้เมียก็ได้เป็นคนรู้ธรรมะธัมโมมีศีลธรรมกับครอบครัวมันจะสงบทุกข์มีความทุกข์ แก่นายนี่ ต่อไปบวชปลอดสังขารเสื่อม ไอ้สังขารเสื่อมนี่บวชตอนนี้ส่วนมากคนแก่ มันแก่แล้ว ถ้าไม่แก่ก็คือร่างกายกิโลกอ่อนแอ ป้องแรงแรงหน่อยร่างกายไม่แรง เพราะว่าเที่ยวทำงานจ้างเขาก็ไม่เอาเลยทำไม่รอด แต่ว่าโม่ เมียยังกับเมียก็เบื่อหน่ายเมียยิก ยิกแล้วพ่อแม่แรงหน่อยนอกเขาก็ไม่กัน <laughs> ไม่คลุกคลู่คลุกคลู่แล้ว บวชว่า <laughs> ก็ต่อไปบวชเลื่อมใส ไอ้นี่เหรียมว่าเปื่อนบวชเลื่อมใส บวชไปนี้แหละที่ได้สืบพระศาสนา ก็เรียกว่าเป็นนอเนื้อ พุทธบุตร ศาสนาได้ประโยชน์ชาวบ้านได้พึง ได้เผยแพร่พระธรรมคำสอน บวชปณีนากราบนาไหว้นาใส่บาตร พระที่บวชปณีก็เขียนว่าเหมือนตานววชิรามิตีปณีพระอาจารย์คึกฤทธิ์ พระอาจารย์คึกฤทธิ์ อาจารย์คึกฤทธิ์นี่ แกไม่ใช่กิ๊กก๊อกกันนั้น อาจารย์คึกฤทธิ์นี่อดีตเป็นนายพันตรีของกองทัพบกนะครับเป็นพันตรีตอนบวชนั้น จบจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า แต่ว่าตานั้นเกิดเลื่อมใส ในพระศาสนา ท่านได้ศึกษาคำสอนจนสามารถเผยแพร่ธรรมะ เป็นบุญเป็นกุศลของชาวบ้านนะครับบวชปณี มีลุยกับปลาดีๆเราอย่าเพิ่งท้อแท้ในการทนุบำรุงศาสนานะครับนะ เพราะว่าปลาตั้ง ในประเทศไทยนี้ต้องตามเส้นรูป คนมากนี่มีตั้งคนดีและ พวกที่แอบแฝงมาทำมาหากินก็ยัง ไอ้พวกที่แอบแฝงมาทำมาหากินนี่เขาเรียกว่าอุปชีวิกา อุปชีวิกาหมายถึงว่าบวชเลี้ยงชีพ บวชเลี้ยงชีพนี่สมัยก่อนหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานได้สัก ประมาณ400ปีนี่ คือประมาณพ.ศ. 400นี่ ก็มีพวกนี้แหละพวกอุปชีวิกานี่บวชเลี้ยงชีพนี่ บวชเข้ามาแสวงหาลาภสักการะเขาเรียก เพราะเห็นว่าคนที่ได้เข้ามาบวช ในพระพุทธศาสนา มีคนเลื่อมใสมาก อยู่ดีกินดีไม่อดไม่ยาก ตอนนั้นเป็นสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราช เป็นกษัตริย์ของอินเดีย พระเจ้าอโศกมหาราชนี่แต่ก่อนเขาเรียกว่า จันดาโศกเป็นกษัตริย์ที่ดอน ทำสงครามไม่หยุดแก เลือดท่วมสนามอยู่ประจำ จันดาโศกไม่ถึงว่าพระเจ้าอโศกที่น่ากลัว แต่ว่าพอทีหลังพอ มาเลื่อมใสบำรุงศาสนาพุทธนี่ก็เปลี่ยนเป็นพระเจ้าธรรมโศก คือพระเจ้าอโศกที่อยู่ในถ้ำ แกเป็นพระเจ้าแผ่นดิน หลังจากพระพุทธเจ้า ปรินิพพานมาได้400 ปีได้ แล้วแกก็เลยเห็นพวกนี้ไอ้พวก ที่ก้าวมาบวชปะเนี่ย แกก็เลยนำมาทดสอบ มาตามข้อธรรมะตาม ว่ารู้เรื่องคำสอน บางไม้ ใครตอบไม่ได้ก็จับศึก พระเจ้าอโศกมหาราชนี่จับศึกแต่3-4 หมื่นคนเหมือนกันสมัยนั้น แล้วก็คนที่เข้ามาบวชปนีนี่ก็มีมาตลอด <coughs> มีมาตลอดจนเต่าถึงทุกวันนี้ แล้วก็จะมีต่อไป ไม่แม้ <laughs> เราตายไปสัก200 ปีก็ไม่แม้ เราต้องเช็คเอาเองนะครับเช็คเอาเองว่า ควรจะทำบุญกับพระบันปลือ ซึ่งใครที่ทำบุญส่งเสริมอุ้มจูพระอลัชชีจะกลายเป็นบาปนะครับจะกลายเป็นบาปพระอลัชชี ลัชชีนี่แปลว่าอายอลัชชีก็แปลว่าไม่อาย เป็นคนที่ไม่อาย ใครเที่ยวทำบุญกับปลาปนี เป็นบาปเพราะเป็นการมีส่วนทำลายศาสนาพุทธกัน ทำให้ปลาปณีดำรงชีวิตอยู่ได้ก็คือว่าทำให้ศาสนาหมัวมอง เราไปอุ้มชูกับตาเรามีส่วนส่งเสริม ก็กลายเป็นบาป เราอย่าคิดว่าเต่าแต่ไหว้ปลาเรื่องนะครับ อย่าคิดแต่ว่าใจมันเราไหว้ปลาเรื่อง ไหว้ปลาเรื่องไปไหว้ร้านสังกปันลุย <laughs> เพราะเป็นการคิดผิด เต้นดีได้บุญนะครับบาปปลาบอน เอาปิดตายทักรายการทักประเพณนะครับบวชไรตัง บวชหน้าเบีย พวกนี้อันเป็นพวกเรียนพระธรรมคำสอนเหมือนกันแหละไหวสอนชาวบ้าน สอนเก่งอยู่พูดดีแรงเพราะ เสียงนิ่ม คล้ายๆโมลิเกเลยมีแม่ยก บางคนก็มีชื่อเสียง มีชื่อเสียงดังทางโซเชียล เนี่ยเดี๋ยวไล่จดใกล้กล้องทำตัวเป็นตลกกบกัน ไม่จำรวมหมดเลยคิดว่า ทำตัวทำบุคลิกไม่น่ากราบไม่น่าไหว เนี่ยร่องโปโจนี่แหละ แล้วก็แล่งแต่เรื่องต่างต่างเป็น เวลาให้พรก็ว่าถ้า โยมคนไหนมาให้มา100ก็ขอให้ได้กลับเป็นแสนเป็นล้าน ให้ได้กลับเป็นร้อยเท่าพันเท่า ตาว่าเปิมกิเลสเปิมกิเลสให้คน เปิมความโลภให้ชาวบ้านเข้าไปเลย จัดเนี่ยเวทนาครับ อันยังปลานุ่มพึงบวชตีก้นนั้นก็ยังองค์ลาวเรื่องว่าเลียนแบบติดแบบตอกโจ้แกแบบเดียวไมโครวน แล่งพลางก็ยกกับเด็กไปพลาง แต่ว่าไม่ตำมาพ้นนิดเดียวเรื่องนั้นแล่งเรื่องนั้นจูปี แต่พอดังก็ มุ่นกันเลย ไปวิทยาลัยโนโรงเรียนนี้ แต่ว่าก็ครูกับ ไม่รู้มุ่นไปเจอรู้ต่างรู้ว่าเด็กไม่ได้ทำมาเลยนี่ แต่ก็ว่า จ้ามุ่นไปตามกระแสนะ <laughs> บางรายก็บวชเรียน เรียนทางโลก เรียนทางโลกกันเรียนทางธรรมกัน ชาวบ้านนั้นก็ไว้ตางไงทุนไปเรียนนั้น ก็หวังว่าเปลือ เขาหวังว่าจะได้มีความรู้ต่างธรรมมัน มาสืบทอดพระศาสนาให้รุ่งเรือง ได้ปลาที่มีความรู้ เขาหวังบรรลุที่เขาให้ตังค์เหมือนเขาทำบุญให้ไปเสียค่าเติมมัน แต่ว่าอันหลายๆคนพอจบด็อกเตอร์แล้วก็ซึกออกมาเป็นชาวบ้าน มาหาลูกหาเมียมาทำงาน ปลามปน บางคนมาเล่นการเมืองก็ยัง ปันเนมติดต้านตายติดต้านชาวบ้าน ไม่ติดเปลือ ผิดวัตถุประสงค์ของญาติโยม เนี่ย ญาติ เฮ้ยก่อยแรงกันลาว่านะเรื่องปลาจานเลยเอ็ดออกก้าวกันบ่อยเลยเอ็ดน่าไปร่วงจริงชาติหน้าพุทธ จิตจะว่ากำเคยกำมันกันแล้วกัน การทำบุญนั้นคนเรายังเข้าใจผิดกันอยู่มากว่าต้องทำกับปลาไม่ทำกับปลาก็มันดีนะไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าความจริงนั้นไม่จำเป็นก็ได้นะครับ การทำบุญการให้ทานคนแก่ให้ทานกับสัตว์ <coughs> ซื้อตีนเคยมากินสักตีนนี่ก็มันก็เป็นบุญเนี่ย การบำเพ็ญ งานสาธารณะประโยชน์ต่างๆเนี่ยขุดน้ำบ่อก่อศาลาต้มนุ่นอะไรก็แล้วแต่ ก็เป็นการทำบุญดังเปี้ยอะไรครับนะ แล้วก็โดยเฉพาะการเลี้ยงดูพ่อแม่นี่ครับเป็นมงคลอันสูงสุดเลย เพราะว่าพ่อแม่นั้นเป็นพระอรหันต์ในบ้าน เป็นพระอรหันต์สำหรับลูกนะครับสำหรับลูกไม่ใช่พระอรหันต์สำหรับคนอื่น คือทำใจกับคนอื่นทำใจแกไม่ดีเปลือ แต่ว่ากับลูกแกดีจิตใจแกบริสุทธิ์กับลูก ลูกจึง ต้องเถิดทูนไหว้ เป็นพระอรหันต์ในบ้าน เห็นมาคนอื่นพอลูกเพื่อนได้ดีเป็นหนึ่งซ่าน แต่ว่าพ่อแม่ ถึงว่าลูกไม่เลี้ยงไม่ไรก็แต่ว่าลูกเองได้ดีมันยิ่งดีใจ พ่อแม่ทุกคนเนี่ยต้องเลี้ยงด้วยดีนะครับนะต้องเลี้ยง <laughs> ให้ดีก่อนเลยนะ เพราะว่าต่อให้สร้างวัดสร้างโบสถ์สักร้อยโบสถ์ร้อยวัดนะครับแต่ว่าถ้าตุ่มพ่อตุ่มแม่นี่ กบุญตีตั้ม มันก็ตกบาปหลบเม็ดนะเนี่ย เพราะว่า เป็นคนอกตัญญูนะครับนะ แล้วครับวันนี้ผมก็กราบลาฐานบุกว่างไปขอลาวครับคอยมาคุยมาแล่งกับลาวลุย เรื่องเปือนแล่งได้ทุกวัน แล่งกลมตายกันมาเม็ด แล่งเรื่องเปือนเนี่ยเรื่องเองเปือนแล่งไม่แล้ว <laughs> ครับก็ความสุขสวัสดีจงมีแก่ฐานผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่านนะครับพบกันลาวในคลิปต่อๆไปนะครับนะกับก็กราบลาโดยจิตคารวะครับสวัสดีครับ